โอ้ยปวดปวดเนาะปวดปวดนู่นปวดนี่ปวดจนกระทั่งโอ้ ไม่อยากจะอยู่ในโลกใบนี้โอ้โหนี่อยู่ทำไมวะเนี่ย ใช่เวลามันปวดมันอยากจะทิ้งหมดนะ เดินเดินเนี่ยโหอยากจะถอดหมดเลยแก้ผ้าพอเนี่ยจริงๆนะความปวด น่าเห็นใจครับท่านครับคนที่ปวดหัวที่เขาเรียกกันมาไมเกรนไมเกรนครับคุณจันทิมา อารมณ์ปวดเนี่ยฮะลุงจะรู้ดีเพราะว่าลุงก็เคยปวดแต่ปวดหัวเข่านะ ลุงจะไม่เคยปวดหัว ไม่เคยปวดตัวไม่เคยปวดเอว ลุงจะไม่เคยปวดในส่วนตัวแต่ไหนๆมาแล้วนะครับ นะเอาละ ทีนี้เมื่อลุงไม่เคยปวด มันจะไปรู้อารมณ์ปวดได้ยังไง โอเค อ๋อเจ็บกับปวดมันอยู่ใกล้กันเนาะ <laughs> เป็นฝีหัวขงหัวเข่าเนี่ยเจอไปอยู่ใกล้กันก็จะรู้อารมณ์เจ็บแล้วก็อารมณ์ปวด นะฮะนะโอเคนั่นก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตนะในเรื่องของตัวลุงเพราะฉะนั้น ประสบการณ์ตรงจริงมันก็รู้แล้วว่าอารมณ์ปวดอารมณ์เจ็บเป็นเช่นไรนะครับเมื่อมาถึงคุณจันทิมา มันเป็นไมเกรนปวดหัวมันโอ้โห มันไปถึงเบ้าตาเนี่ยตาแทบจะถลนออกมาเลยมันปวดจริงๆครับ นะ ถ้าปวดเดี๋ยวนี้นะ ทำตามลุงบอกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่หายให้เอามาเงกมาเขกกระบาลลุงเลยอ่ะ กระบาลตรงไหนก็มีแต่หัวกระบาลอย่างไรวะเนี่ย เขกกระบาลอย่ามาเขกหัวก็แล้วกัน <laughs> โอเคนะ ฟังให้ดีนะครับไม่ใช่ล้อเล่นนะครับ นั่งให้ตัวตรงธรรมดาครับท่านปวดหัวเนี่ยหายใจธรรมดาธรรมดาได้เข้าธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็มือสองข้าง ใช้สมอนทอล์กฟังเสียงลุงด้วยนะครับ ฟังเสียงลุงด้วยนะครับ เนี่ย นวดที่ขมับกดนิ่งๆนะว่าที่มันปวดเนี่ยครับให้มันผ่าน เสร็จแล้วก็ปล่อยปุ๊บปล่อยปุ๊บจะเบาจากเลยนะครับ นะขอให้ทำตามลุงบอกเอาไว้พวกไมเกรนโอ้ยช่วยคนมานับไม่ถ้วนครับนะอ่ะนะนวดหัวกดเข้าไปเถอะครับเกามั่งหัวเนี่ย นะแหมโทษทีอยากขออนุญาตรับหนึ่งมีหัว ไม่เอาไม่พูดไม่สุภาพครับ ก็แถวแถวท้ายทอยเนี่ยรวบหัวไปนะครับเนี่ยหัวโค้งหัวคิ้วเนี่ยกระบอกตรงกระบอกตาเนี่ยนวดเข้าไปขำยี่ขำยี่ไป นะฟังเสียงลุงไปด้วยทำไปด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ยครับเดี๋ยวนี้หายเดี๋ยวนี้ด้วยครับภายใน 2-3 นาทีเนี่ย นะทำนะคุณจันทิมารวมทั้งหลายท่านด้วยที่บอกว่าปวดหัวไมเกรนเอามันรวดเดียวกันเลยนะ1 ต่อ 3 ล้าน 5 ล้านคนไปเลยในขณะนี้โอเคไหม ก้มเงยแงนแบบนี้ รับรอง 95% ปวดหัวไมเกรนตามเสียงลุงใส่ Small Talk เชื่อเหลือเกินเชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยครับ 95% up เชื่อว่าจะเกิดผลในบัดดลนะไม่เกิน3 นาทีนะครับ หวังว่าคุณจันทิมารวมทั้งหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องปวดหัวปวดเหตุไปหาเขาก็ไมเกรนไมเกรนกินกันจัง ไอ้ยาแก้ปวด นะหนักๆเข้าไปเจอสเตียรอยด์ด้วยนะครับหนักข้ออีกทีนะ ระวังให้ดีนะครับของที่เขาให้เรากินเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรและเขาก็ไม่บอกเราด้วย มันสวยตรงนี้แหละครับท่านเอามันหายเดี๋ยวนี้ดีกว่าโอเคนะจบข่าวนะครับ thank you very big ที่ใช้บริการลุงงอกลุงกอกและคณะทำงานกันแล้วกันนะโอเค yes.